เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ถูกปากทุกคนในบ้านแน่นอนครับ หมูสามชั้นทอดน้ำปลาครับ จะเป็นกับแกล้มหรือจะเป็นกับข้าว ข้างนอกกรอบ ข้างในฉ่ำๆครับ หมูทอดอร่อยๆแล้วก็ต้องมีน้ำปลาพริกคู่ใจครับ เริ่มจากน้ำตาลน้ำปลานะครับ แล้วก็น้ำมะนาวครับ ตามด้วยพริกป่นอีกตามชอบเลยนะครับ ใครอยากจะใส่ชูรสก็เต็มที่ได้เลยครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ คนจนเข้ากันหมดแล้วคราวนี้เชฟก็จะโรยข้าวคั่วลงไปครับ เพิ่มความหอม คนให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อยครับ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงซอยครับ ผักชีฝรั่งซอยครับ เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มาทำหมูสามชั้นกันเลยครับนำหมูสามชั้นมานะครับ หั่นเป็นท่อนๆ เอาท่อนใหญ่หน่อยนะ อย่าเล็กนักล่ะ เดี๋ยวเขาจะไม่ฉ่ำครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ ผงปรุงรสอีกนิดหน่อยครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลครับ แล้วก็ขยำทุกอย่างให้เข้ากับเนื้อหมูสามชั้นของเราให้หมดเลยครับ ให้เขาเข้าเนื้อให้หมดก่อนนะ ในส่วนของส่วนผสมเนี่ยเชฟได้บอกไว้ท้ายคลิปหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องจดกันอยู่มาตั้งกระทะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปท่วมๆหน่อยครับ ยังไม่ต้องจุดแก๊สนะครับ ใส่หมูลงไปก่อนเลยครับ คนให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะครับ และคราวนี้ก็เปิดแก๊สเลยครับ รอจนกว่าน้ำมันจะร้อนขึ้นมาครับ นี่แหละครับ เริ่มมีความร้อนขึ้นมาเล็กน้อยแล้วเห็นไหมล่ะครับ พอความร้อนเริ่มได้ที่ปุ๊บก็ค่อยๆคนหมูสามชั้นของเราเลยครับ ทอดไปเรื่อยๆเลยครับ รอจนกว่าจะเหลืองเกรียมตามที่ต้องการเลยนะครับ เริ่มเหลืองเริ่มเกรียมแล้วครับ ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันไว้ได้เลยครับ โอ้โห เหลืองเกรียมน่ากินมากๆเลยนะครับ เสิร์ฟแกล้มกับแตงกวาแล้วก็ผักชีนะครับ มีน้ำจิ้มแจ่วที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้อีกแหม่เด็ดมากๆครับเมนูนี้ลองทำกันดูครับ